แป้นเบิดเลยพี่น้องบัดนี้ มาทุกมื้อก็เก็บอยู่แบบนี้แหละ <laughs> มาก็อยู่ซื่อๆบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดเนาะมัน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่ดินใหม่พี่น้องเนาะ มาอยู่สวนพี่เลยพี่น้องมื้อนี้กะ มาสูบน้ำเนาะพี่น้องสิมาสูบน้ำอัน หดผักหดอัน ต้นข่าต้นกล้วยอะไรพี่น้องยังบ่มีผักหรอกเนาะยังบ่ทันได้ปลูกพี่น้องเอ้ย ก็ฟังเบิ่งไปก่อนเนาะว่าสิปลูกหยังก็ยังบ่ทันอันนั้นช่วงนี้ก็ยังบ่ทันว่างแน่เนาะ ทางอ้ายพามีเพิ่นกะเพิ่นค่าเกี่ยวข้าวพี่น้องยังบ่ทันมีเวลาสิเฮ็ดหยังเลยเนาะมีแต่มาทำความสะอาดไว้ก่อน แบบเรื่องปลูกผักอีหยังนี่ก็ ไว้ทีหลังพี่น้องแบบ ทำความสะอาดให้มันแปลนก่อนเนาะ ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็จูดหญ้าพี่น้องจูดหญ้าหยุบเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ หญ้าหยุบหลายๆพี่น้องย่างไปกะปักตีนอยู่ โดย เลือกอันแถวนั้นเลยเนาะแป้นเบิดเลยพี่น้องบัดนี้กะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาเนาะเมื่อซืนนี้ก็บ่ได้มาหาก็มามื้อนี้ ช่วงนั้นก็ อยู่เฮือนพี่น้องบ่มีไผอยู่เนาะมาทุกมื้อหลายกะ มื้อนี้ก็เลยมาพี่น้องเอ้ย สิมาสูบน้ำเนาะ มื้อนี้ก็ลมพี่น้องแบบลมแห้งเนาะอาจจะเป็นพายุหั้นแหละบ่แม่นว่าอันนั้นดอก ลมมีตาย้านแถวนี้แห้งบ่มีต้นไม้ใหญ่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บอยู่พี่น้องว่าเนาะ เฮ็ดตั้งแต่มาพุ โดย เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ดีดีพี่น้องอยู่สวนพี่เนาะโดย บรรยากาศเย็นๆพี่น้องแดดบ่แห้งปานใดเนาะมื้อนี้ก็ได้ใครแต่บ่มีแดดมากะ หัวก็เฮ็ดอัดไว้ยันงัวเข้าพี่น้องแถวนี้ก็งัวแบ่หลายเนาะ แบบเอาสังกะสีนี่มานั่นใส่ซื่อๆแม่เฒ่าเพิ่นมาใส่เนาะ พอแบบมันเข้าบ่ได้หั้นนะ อันนี้ก็เฮ็ดทางออกจงทางออกไว้หน่อยนึง เวลาออกก็ งะแบบนี้แหละ บ่ได้เอารถเข้ามาดอกเนาะน้ำมันหลายนี่ปะไว้ทางนอกพูลมๆพี่น้องพูแป้นเบิดเลยเนาะมาบัดนี้ก็ แบบจูดเบิดแล้วอิหยังก็ หญ้าเป็นน้ำนั่นหลายพี่น้องปะไว้กันเนาะเด้ จูดยามเว้นเลยอะนะควันอยู่ มันบ่ได้แห้งปานใด ต้นมันแม่เฒ่าปัดเพิ่นเนาะ มันปลูกไว้ อันนี้ก็จักต้นอีหยังเนาะเกิดขึ้นในหัว รถก็จอดไว้ทางนอกพู้นพี่น้องก็มีห่มเนาะก็เลยจอดไว้ ฝนก็ตกรถเปื้อนเบิด ยังบ่ทันได้ล้างเลย แม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บ ขี้หินเก็บหญ้าเนาะนี่หาก็ เลือกเอานั่นนี่นะพี่น้อง <coughs> เก็บอยู่เนาะสบายดีได้ไหมเด้อ
สบายดี
<laughs> เก็บอันขี้หิน
เก็บที่หินจอมไว้ มันไปทัวร์มาแล้วงานยก
มาขี้หินก็ย่างเลยพี่น้องเด้
แม่
ทรายให้หลายกว่าเนาะ ตั้งแต่สวงเฮ็ดหัวพูมาไว้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยยังหลายบัดนี้ เก็บหญ้าเก็บหยัง แปลนไปหลายเติบแล้วบัดนี้ อันนี้ใช้พุ่นพอดีงามเลยพี่น้อง ได้ยังมากินอยู่พี่แม่มื้อนี้
ปลาช่องโตปลาคอ ปิ่งปลา
ได้ปิ้งปลาคอมากิน <laughs> เพิ่นจูดพี่น้องผู้ควันอยู่ทางนั้นกะ
กินแล้วเมื่อเช้านี้
ไอ้พามีเพิ่นมาส่งเนาะน้องอาตีมาตามหลัง เพิ่นมาเก็บอันนี้พี่น้อง
เขาไปเกี่ยวเขา
แล้วแต่บ่แม่บัดนี้นะแล้วเนาะแม่เนาะ
แล้ว
แปลนเบิดเลยพี่น้องบัดนี้ มาทุกมื้อก็เก็บอยู่แบบนี้แหละ <laughs> มาก็อยู่ซื่อๆบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดเนาะมันจัง อันมาละล่ามันก็บ่คักเพิ่นว่า
แม่ไว้มันทั่วที่พนัง ฉะช้าน
เฮ็ดซอยเพิ่นก็ได้ จนแฟนเบิดพี่น้องเก่ามีแต่น้ำเต็มอยู่
น้ำยาหยก
แบบมาซอยหลายคนเนาะแล้วเพิ่นก็มาทางซอยมาอันนั้นซอย เสียหญ้าอิหยังหั้นแหละ แฟนแล้วบัดทางนั้นก็หากระจูดพู้เครื่องปลูกก็หาก็ได้3อย่างพี่น้อง มืออ้ายพามีเพิ่นว่างเนาะมื้อหน้าพู้นแหละถ้าบ่มีเวียกไปจั่งหาต้นมะม่วงมาปลูก เพิ่นก็ชวนน้องอาตีไปซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้ว่างบางมื้อก็เนาะบ่ได้ไป จักมะม่วงหยังเนาะแม่เนาะถ้ามาปลูกก็
มะม่วง สามฤดูบ่
<laughs> มะม่วง3ฤดูบ่ เห็นทางเฮือนไอ้ธงเพิ่นปลูกหลายพี่น้องหากว่ายังโดนเนาะปลูกตั้งแต่เพิ่นนั่นน่ะตั้งเฮือนเพิ่นพู้
ไม่ทันมากบ่
ยังบ่เห็นหมากจักเทื่อ <laughs> แบบเคยหมากน้อยๆแต่ว่ามันหล่นหั้นนะ
เอาบ่ได้ใช้ปุ๋ย
แม่นหรือว่าเป็นนำเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ หรือว่าปลูกธรรมชาติแล้วแฮ่งดีเนาะหากว่ามันบ่ขึ้น
ข้าวกิน
พอได้มาใส่ทางพุ่นเนาะพี่น้องอาจจะปลูกทางนั้นแหละคือสิคักอยู่ ลองมาปลูกจัก2ต้น3ต้นลองเบิ่ง
ชามคุ้มจะปันนั้น
คุมต้นหนึ่งก็จักเท่าใดเดี๋ยวนี้แต่เก่านะ เท่าใด30บ่หรือเท่าใด
ช่องร้อยตะกี้
200บ่แม่
แม่
แพงเนาะจ้ะ
ปีกายปีก่อนช่องร้อย
แม่นแหละเนาะไอ้บุญเพิ่นซื้อมาให้แม่เนาะ ตอนนั้นน่ะ ไปปลูกอยู่พุ่นเพิ่นบ่เป็นซะดิน
บ่เกิด
<laughs> มันเป็นน้ำดินแน่
ตายจะช้ำ ยินหนังเลย
แม่น แถวนี้ก็ลองเอามาเบิ่งพี่น้องพอได้ปลูกไว้ มันก็มีน้ำแน่
เพื่อเกิดก็เลยกิน ทางนั้นต้องมีน้ำ
เอาต้นมังหุงยังมาปลูกนะแม่เนาะ ปลูกหลายอย่างพอได้กิน ทางอยู่เฮือนตัวนั้นก็มีแต่หัวข่าแล้วก็หัวจิงไข่ <laughs> ได้แต่สำนั่นปลูกไว้พอได้ใส่ต้มปลา แนวอื่นก็ปลูกบ่เป็น มาถางหญ้ามาอันเสียหญ้าช่วงหนึ่งนะงัวเขากินเบิดนะแม่เนาะ
อืม
งัวเขาเจ้าเฮือนใกล้พี่น้องแบบเฮาบ่อยู่แล้วก็เพิ่นปล่อยไว้แล้วมันเข้า
เขาทางแดนพ้นนั่นแหละ
แม่นแบบเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหัวนะเฮาสิว่าหยังก็บ่ได้บัดนี้กินเบิดแหละ
ทางหัวเฮาก็มันเข้า แม่ บ่กล้าว่า
อันนี้ผัดเฮาเฮ็ดหัวอิหยังเรียบร้อยแล้วทางนี้ก็มีแต่รักษาเอาทางนอกนี่
เฮาไปเฮ็ดหัวเป็นโมเป็นบ่เฮ็ด
แม่น อยู่ใกล้กันก็ผู้หนึ่งบ่เฮ็ดหัวแล้วแหละ แถวนี้ก็งัวหลายอยู่แต่ว่าเฮามีตะนางอ้อมแล้ว
หัวเป็นขอบเขาไปกิน
อืม
มันมัด มันก็เหงา
หิน
เก็บถอนไว้ก่อน
<laughs> เก็บตอนได้
มันอยู่ฉะชัย
เก็บบางหินนี่เนาะ <laughs> เก็บหิน กองไว้หม้องเดียวกัน
เป็นบอลยาเหี่ยง
ดินก็แห้ง ดินแข็งพี่น้อง โอ้ จูดอันนี้กันเนาะ มันหนามแต่นี่บ่แม่นหญ้าพี่น้องเด้มันสิเป็นน้ำๆแบบนี้แหละจักเพิ่นเอิ้นน้ำหยัง มีอยู่ควันนะ ทางฝั่งลาวเขาสิเอิ้นน้ำหญ้าอยู่ ปะไว้ย่างแล้วก็ปะปักตีนเต็มเลย จูดซะว่ะไว้มันก็หกเนาะ บัดนี้ก็แนมไปกับแป้นหูแป้นตาแน่พี่น้องเอ้ย มันก็ยังบ่คักปานใดเนาะจูดไปเทื่อละน้อยหั้นแหละ แม่เฒ่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดซอยพี่น้องก็อยู่ล้าๆบ่ได้เนาะ อยู่ซื่อๆก็เมื่อยพี่น้องแฮงสิบ่มีแฮงได้ แต่เฮาผู้หนุ่มนี่คือการบ่ได้เฮ็ดหยังหลายก็แฮงสิเมื่อย ก็เก็บอิหยังซอยแล้วมาก็ได้ อยู่เรือนก็เหงา ต้นข่าก็เริ่มงามขึ้นแล้วพี่น้องหยุดมื้อหนึ่งเนาะหดนะเพราะว่าหดหลายมันก็แห้งอันนั้นโพดหั้นนะ เด้มันก็ขึ้นแล้วเนาะ เป็นหน่อขึ้นละ ก็งามไว้อยู่เฮาหดเทื่อหนึ่งก็เฮาหดหลายหั้นนะพี่น้องเด้ เออนี่ก็ขึ้นเลยไวๆ อันใหม่นั่นนี่เนาะมื้อนั้นยังบ่มีอยู่ เฮาก็ใส่อันหญ้าอิหยังแล้วในเทิงเนาะ ปกไว้เพราะมันอันนั้น ตัวนี้คือบ่อยากมีปานใดสิเอาใส่ก่อน เพราะมันมีฝุ่นเนาะ เวลาหดมันก็สิชุ่มแหน่ ตัวเป็นฝุ่นนี่ยังก็ใส่ในคุ้มกล้วยนั่นหลายๆเนาะ แบบ ให้มันชุ่มเวลาเราหดแล้วมันสิอยู่หั้นนะน้ำก็ได้ มันบ่มีหยังเลยมันก็แห้ง ต้น หัวจิไคร้ก็มาย้ายมาทางนี้แหละพี่น้องคือสิติดแล้วแหละ ปลูกไว้ทางนั้นบัดคือว่าแห้งเกะกะโพด ก็เลยย้ายมาทางนี้พอมันอันนั้นแปลนเนี่ย เบิ่งสีอันเอาไปใส่ต้นขาตัวนี้อีกก่อนเนาะ คือว่ามันอันนั้นโพด ใส่ฝุ่นเพิ่มไปเลย ฝุ่นมัน พอมันงามๆเวลามันเกิดขึ้นมา มาฮดแหละพี่น้องอ้ายบ่อยู่ ถามที่อ้ายอยู่เพิ่นมาเพิ่นก็ฮดน้องอาตี้ก็บ่ได้ฮดเนาะ ตัวนี้ก็บ่อยากมีฝุ่นปานใด เบิดเลย
เอาไม่ยายแม่กินนั่นอีกแหละ ไม่ยายแม่กิน
แม่ เข้าสวนน่ะ
แม่เข้าอีกแล้ว
<laughs>
กินมาแล้วมันหมดเลย
ไปสูบน้ำให้น้องบัดนี่ ว้าพี่ตัว สูบบ่ได้เจ็บหันเอวมันแข็ง <laughs> สูบบ่ได้เจ็บหันเอวมันแข็ง มันผืดนะพี่น้อง ผืด มันเลยสูบนั่นได้ ว่าเป็นนะคะบ่ได้สูบดุบ่ มาหดต้นขานี่กันเนาะ ลมนะพี่น้องดินก็แห้งไวๆ ไปสูบน้ำต่อพี่น้อง หดหัวสิงไคเนาะ
ตามอย่างนี้
คนเขาเป็นใครพี่น้อง ยังบ่ทันใส่อัน ผุ่นอิหยังเนาะอันนี้ยังบ่ได้มีผุ่นอิหยังเลย เพราะว่าหากายง่ายมา ก็คือสิติดแหล้วเนาะ ง่ายแต่เมื่อก่อนๆนี่พวกพี่น้องพวก ต้นกล้วยก็หดหลายหน่อยๆหนึงเพราะว่ามันเป็นนานๆ คุ้มใหญ่เนาะน้ำมันยังอยู่หั้นนะ ลมพี่น้องมื้อนี้พวก ลมแห้งแห้งเนาะพี่น้องพายุเข้าบ่หรือว่าจังใด ลมแบบกว่าแต่ละมื้อเลยหั้นนะ อากาศหนาวเนาะ เฒ่าเพิ่นก็ว่าสิจูดนี่ ยังกองหนึ่ง สิจูดได้อยู่บ่ <laughs> เพิ่นก็คนมาใส่นี่พี่น้อง อันที่ว่าหญ้าเป็นหญ้าน้ำหั้นนะ เอิ้นหญ้าหยุกอิหยังเนาะ เพิ่นลกเอามาแต่ทางนั้นเลยพี่น้องอยู่ละล่าบ่ได้เป็นดอกเพิ่นกับพี่น้องมีแต่เฮ็ดเวียก เอาแนวอยู่แนวกินมาแล้วเนาะเด้ มีปลาบอกเพิ่นเอามาในถุงยาง อัน ปิ้งปลาขอ <laughs> ข้าวก็บ่ได้มาใส่ติ๊บดอกเนาะจกเอาไว้ จกเอา อากาศร้อน ร้อนหน่อยหนึงแต่ว่าลม ฝั่งไทยเพิ่นก็สิลมคือกันบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องหรือว่าเป็นในทางนี้บ่เนาะ มาหดผัก พอดีอันมันลมมันก็แห้งหั้นนะก็เลยว่าหดให้มันติด มันจังติดไว้หั้นนะ เดี๋ยวสิสูบไปให้แม่เฒ่าเพิ่นล้างมือหน่อยหนึงพี่น้อง ลกหญ้ามันเปื้อนเนาะ แล้วแล้วบัดนี้ก็จูดอันนั้นนี่ก็แล้วเลยเนาะมันลมมันก็เลยบ่ได้จูดซะว่ะได้จูดหน่อยหนึ่งพัดมันลมแฮงโพดจูดแล้วเดี๋ยวไผสิปลิวปะไว้แปลนเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะบ่ได้หกเลยใครจะมีอันห่มก้อนไม้เพิ่นอยู่ในนี้เนาะมันก็เลยแบบเย็นแน่ตอนแรกตูบมันก็อยู่เบื้องนี้พี่น้องมันหลุดแดดแดดเนาะตั้งแต่ยังบ่ทันทางหญ้าพู้นแหละแบบยังบ่ทันทางอิหยังเลยหั้นนะแบบเฮามาทางอิหยังเลยแล้วก็แป้นแล้วบัดนี้ก็เลยย้ายมาเบื้องนี้ว่ะมันจังนั่งเย็นเนาะเวลามาก็พอได้อยู่เย็นนี่แหละแม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บงุบๆอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเนาะแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นก็คือสิบ่ได้เมื่อยแล้วเนาะมันแป้นแหละแต่เก่ามันสิหกหั้นนะเพิ่นก็อยากเฮ็ดซอยพี่น้องอยู่ล้าๆบ่ได้ดอก มันหกเพิ่นก็อยากเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้ก็ออกมาสวยเติบพี่น้องมันลมเนาะอยู่เรือนก็ลมคือกัน แต่ว่ามันบ่แห้งทางนั้นมันมีต้นไม้หลายแบบก้อนไม้อิหยังแหน่มันบังเนาะทางนี้ผัดเป็นแบบนี้หั้นนะทางนี้นะเพิ่นปลูกสวนมันพี่น้องมันเพิ่นหลายหลายเนาะโอ้จักมีหัวหรือบ่มีโอ้สังกะสีเป็นเพิงลมแห้งๆ <laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี